สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน บ้านมินิมอลมูจิชั้นเดียวค่ะ อยู่ในโซนของสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะกำลังปรับลดราคาพิเศษเลยนะคะทุกท่าน จากเดิม สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ลดราคาพิเศษเหลือเพียง สองล้านห้าแสน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน บ้านมินิมอลนะคะ มาพร้อมระเบียงหน้าบ้านและห้องครัวใหญ่ๆ ดีไซน์สวยอบอุ่นน่าอยู่มากเลยนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสงบบรรยากาศดีค่ะเงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวนะคะ พร้อมทั้งอยู่ใกล้เมืองค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางจัดเต็มตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ขนาดของที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวแยกโซนตัวบ้าน หนึ่ง ระเบียงห้องครัวเหมาะสำหรับเป็นโซนปาร์ตี้ปิ้งย่างนะคะทุกท่าน มีห้องนั่งเล่น เคาน์เตอร์แพนทรี หนึ่ง ระเบียงหน้าบ้าน สอง พื้นที่สวนหย่อม มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่นด้วยนะคะทุกท่าน มีที่จอดรถค่ะ ของแถมนะคะ เจ้าของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ มิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำ ฟรีค่าโอน เคาน์เตอร์ครัว เตาแก๊ส ที่ดูดควัน แทงน้ำ ปั๊มน้ำ สนามหญ้านะคะ ต้นไม้ใหญ่ต่างๆนะคะทุกท่าน มะม่วง มะพร้าว เกาลัด น้อยหน่า ขนุนนะคะ พิกัดของบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ระหว่างถนนสายกำแพงแม่ออน และถนนสันกำแพงสายเก่าเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ในช่วงปรับลดราคาพิเศษด้วยนะคะทุกท่าน บ้านสวยบรรยากาศดีพร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ ห่างจากตลาดศรีอรุณ สาม กิโลเมตร ห่างจากตลาดเจริญเจริญ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากแยกบ่อสร้าง ห้า กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจสามารถนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ โทรนัดล่วงหน้า หนึ่ง วันค่ะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ